สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันที่เก้าเดือนแปดหกแปดอยู่สวนลมณีนาถวันนี้มาออกกำลังกาย เล่นลูกกลิ้งหลายเข้าขด้านมา <laughs> เล่นลูกกลิ้งหลายเข้าขด้านมาเนี่ย เล่นลูกกลิ้งอันนี้เนาะตัวนี้ แบบว่าอันหาแนวเซฟอันเข้าบ่ค่อยดีเนาะก็เล่นไปตามภาษาจังซี้แหม มันก็เลยเข้าด้าน ออกกำลังกายยามเช้าเล่นสปริงเล่นลูกกลิ้งสลับไปสลับมาเพิ่มกล้ามเนื้อได้ดี หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหนึ่งสามสองสามสาม สี่สามห้าสามหกสามเจ็ด แปดสามเก้าสี่สิบสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่ ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ หนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ ห้าห้าหกห้าเจ็ด แปดห้าเก้า หกสิบโอ้ย เมื่อย เล่นสปริงอันนี้ต้องระวังนะพี่น้อง ระวังมันดีดปากเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาบีบต้องจับให้มั่นเนาะจับให้แน่น <laughs> จับให้มั่นจับให้แน่นนะ <sighs> อืม อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ เฮ้ย สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด โอ้ย ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่ง ร้อยโอ้ย เฮ้ย เหนื่อย มดแดงกระไร เหนื่อย เหนื่อยหลาย เป็นสปริงต่อนะ สปริงเพิ่มกล้ามเนื้อ เมื่อยหลายข่อยเมื่อยหลาย ออกกำลังกายวันเสาร์เนาะ ออกกำลังกายวันเสาร์วันที่เก้าเดือนแปดหกแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ เอ็ด สอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสองสามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดสามเก้า สี่สิบ เมื่อยพี่น้องเมื่อย ออกกำลังกายอยู่สวนลมมณีนาถเนาะ นับเลขหลายข้อคอกระแหง เวลาออกกำลังกายต้องจิบน้ำเบาๆเนาะอย่ากินหลาย กินหลายมันสิจุก คลิปนี้ก็พอแค่นี้ละครับพี่น้อง พบกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับสวัสดีครับ